สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้ก็อยู่กับช่องไข่ต้มคุงกันอีกเช่นเคยนะคะ หลังจากอัปเดตแพทใหม่นะคะ มันก็มีการปรับแต่งตัวละครให้เข้ากับโหมดนั้นๆได้นะคะ ทุกคนเดี๋ยววันนี้พี่จะมาสอนวิธีการปรับแต่งนั่นเองนะคะ ก็ก่อนอื่นน้องๆเข้าไปที่ตัวละครเลยนะคะ มันก็จะมีให้ทั้งหมด 5 การปรับแต่งเนาะน้องๆเห็นด้านซ้ายไหม ตอนแรกมันมีแค่ 2 การปรับแต่งเนาะที่เข้ามาแพทรอบที่แล้ว ตอนนี้มันเพิ่มมาอีก 3 นะคะ ซึ่งมันจะทำให้เราเล่นได้หลากหลายมากขึ้น ก็อันดับแรกนะคะ ก็น้องๆสามารถเลือกโหมดได้เห็นไหม อันแรกนะคะ พี่เลือกไฮยาโตะเนาะ เป็นแบบเล่นโหมดทั่วไปนะ แล้วก็ skill ก็เป็นตัวโคโน่ แล้วก็มีวูฟ่านะคะ มันก็กดเลือกได้เลยเคลลี่ แล้วก็มาโร่อันนี้เนาะ แล้วก็คู่หูนะคะ ก็จะเป็นปรมาจารย์ ตัวนี้จริงๆใช้เป็นนกก็ได้นะ ถ้าเกิดเป็นทั่วไป แล้วก็ skill พวกอันนี้เนาะ ที่เป็นตาล่าหรือกองไฟ มันก็สามารถเลือกได้ แล้วก็ถ้าเป็น rank 44 น้องๆก็ปรับตรงนี้ได้เลยนะ ตรงนี้โหมดนะคะ มันมีทั่วไป 44 แล้วก็มีหมาป่าเนาะ น้องๆก็ปรับได้เลยว่าต้องการโหมดไหนให้ตัวละครตัวนี้เหมาะ แล้วก็ skill นี้เหมาะ คู่หูนี้เหมาะนะคะ ก็แค่นี้เอง อันนี้พี่ก็ว่ามันดีนะ การปรับแต่งตัวละครอันเนี้ย มันจะได้แบบง่ายอะ่ะ สมมุติว่าเราจะเข้าไปในล็อบบี้ใช่ไหม มันก็เปลี่ยนตรงนี้ได้เลยนะ เห็นปะ1 2 3 4 5 ตรงเนี้ย มันปรับได้เลยแบบรวดเร็วทันใจเนาะ สมมุติโหมดทั่วไปก็ปรับเป็นโหมดทั่วไป 44 ก็ คลิกอันนี้เลย มันก็เป็น 44 ให้เลยนะ แล้วก็มันก็ ปรับแต่ง skill ตรงนี้ได้เลย ซึ่งง่ายมากๆ ง่ายมากๆ แบบไม่ต้องคลิกที่ตัวละครแล้วก็เปลี่ยน skill ต่างๆ นานาเนาะ ต่อไปนะคะ ตัวละครอันนี้เนาะ มันสามารถเขาเรียกว่าอะไรอะถ้าเราเล่นตัวนี้ไปนานๆนะ มันจะมีค่าความสนิท เห็นปะ อย่างไฮยาโตะอะพี่เล่นจนครบเวล6ไปแล้ว แต่มันสามารถไปต่อได้อีก 1,000 นะ เห็นปะ พี่เล่นไป 740 อัพไปถึง 1,000 ได้เนาะ มันก็จะปลดล็อก ของรางวัลให้นะ แต่ไม่รู้ว่ามันเป็นของรางวัลอะไรเนาะ ต้องเล่นให้ถึงก่อน สามารถซื้อตัวละครด้วยเหรียญได้ด้วย อย่างเช่นตัว นี้พี่ยังไม่มีพี่ก็ซื้อได้นะ อย่ากดเพชรเด้อ เพชรหมดเลยนะ ซื้อเป็นเหรียญนะ เหรียญมันเยอะมาก ซื้อไปเลย แล้วก็พอซื้อเสร็จปุ๊บค่าความสนิทมันได้แค่1 ถ้าเราจะอัพแบบตอนนั้นได้ปะ ไอชิ้นส่วนแห่งความทรงจำอะพี่ว่ามันอัพไม่ได้แล้วนะ มันน่าจะเปลี่ยนเป็นอย่างนี้แทน ที่ว่าเล่นแล้วก็เพิ่มค่าความสนิทนะ มันก็เปลี่ยนไปแล้วเนาะ ก็สำหรับอันนี้ก็มีประมาณนี้นะ ที่มันอัปเดตตัวละครมา แล้วก็ มันมีกิจกรรมมาให้เราเก็บของฟรีๆเลยแบบว่า อ๋อเนี่ยถ้าเกิดไม่เข้าใจมาอ่านตรงนี้ได้นะ มันก็จะบอกว่ามันปรับแต่งอะไรไปบ้าง ปรับแต่งอะไรได้บ้าง โหมด 44 ก็มีอะไรเพิ่มเข้ามาแบบปรับคะแนนป้องกันแรง 44 ช่วยให้อัพแรงง่ายขึ้น แล้วก็ทำภารกิจประจำวันโหมด 44 เพื่อรับคะแนนป้องกันแรงพิเศษอะไรอย่างเงี้ย พี่เก็บไปหมดแล้วพวกคูปองฟรีอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเก็บไปแล้วมันก็จะหายไปแล้วเนาะ ก็สำหรับกิจกรรมหลังอัปเดตแพทเนาะ มันก็มีประมาณนี้นะคะ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดซับ กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดชมคลิปต่อไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ